สายบัวเหรอ
ที่เหลือให้ชำระภายในไม่เกิน สามสิบ วัน นับแต่วันที่ขายนะคะ หากไม่สอได้ประกาศขายทอดตลาดนะคะ รถจักรยานยนต์และรถยนต์จำนวน ห้าสิบห้า รายการนะคะ คณะกรรมการขายทอดตลาดจะดำเนินการประมูลราคาโดยปากเปล่าต่อคณะกรรมการที่มีอยู่ขณะนี้นะคะ คณะกรรมการจะแสดงความตกลงในการเคาะไม้ถ้าหากคณะกรรมการเห็นว่าราคาที่ผู้สู้ราคาสูงสุดไม่เก้ารายการที่ สี่สิบเก้า ยกเลิกนะคะจักรยานยนต์ ฮอนด้านะคะ หมายเลขเครื่องที่หนึ่งเลยนะคะ รถยนต์นั่งส่วนบุคคลมิตซูบิชินะคะกไก่คอควาย สองหกหกหนึ่ง กาญจนบุรีนะคะ สองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เบอร์ สี่สิบเอ็ด เบอร์ สิบหก สองหมื่นเก้าพัน บาท สิบเอ็ด นะคะ สี่หมื่นสองพัน บาท นับ สาม ค่ะ รายการที่สามเป็นเบอร์ สี่สิบเอ็ด นะคะ สี่หมื่นสองพัน บาท